สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไลฟ์สำคัญของนำนำต้องเก็บเป็น memory ไว้ในชีวิตอีกหนึ่งวัน วันนี้มาเป็นฝึกโยคะให้เคสพิเศษนะคะ แล้วคุณลูกๆของเคสพิเศษนำเขาขอ request ดูเจ้ากระต่ายน้อยกันค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเจ้ากระต่ายน้อย วันนี้เอาเจ้าหมีมา เจ้าหมีน่ารักนะคะ นี่ค่ะเขาอยู่ในใส่กรงเล็กๆของเขามาให้นะคะ เอามาตัวเดียวตอนแรกว่าจะเอาสองตัวว่าจะเอาแม่เขามาด้วย แต่ก็เห็นว่าคือตัวเดียวก็ล้นกรงเขาตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวนำจะพยายามถ่ายเป็นถ่ายเป็น memory เก็บไว้ว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆกับเจ้ากระต่ายน้อยกัน น่ารักค่ะตัวใหญ่ด้วยเจ้าหมีนี่เป็นพันธุ์ Mini Rex นะคะ เป็นกระต่ายสายพันธุ์ Mini Rex แล้วสีเขาจะสวยมากสีเขาเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ สีเหมือนเหมือนเรื่อง The Rabbit อะค่ะอ่าสีเป็นน้ำตาลทองทองสวยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายรูปความสนุกสนานของทุกคนที่ได้เห็นเจ้าหมีมานะคะ วันนี้มันพิเศษมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอากระต่ายไปโชว์เด็กๆก่อนนะคะ